เนี่ย ขอยิงหน่อยเพื่อน เรียบร้อยครับตายไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เอฟเฟกต์อะไรไม่เห็นมีเลย หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกน่าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ และบริการสุ่มของรางวัลต่างๆ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุ่มง่ายได้ของดี ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลโจโจ สวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ. TPE กันอีกแล้ว เย้ท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาสองอันนะท่านผู้ชม นั่นก็คือการกลับมาของกล้ามทองท่านผู้ชมครับนี่เลยครับ ชุดที่หลายคนอยากได้มากเลยกล้ามทองเนี่ย มีหลายคนถามหากันเยอะท่านผู้ชมแล้วสุดท้าย จี เอ็ม ก็กลับเข้ามาอีกรอบท่านผู้ชม แล้วก็อีกเรื่องนึงอีกชุดนึงที่คาดหวังกันอย่างมากแต่ว่าผิดหวังนิดนึงนะในการกลับเข้ามานะครับนั่นคือชุดใส่สบงแล้วส่งพลังท่านผู้ชม คือแบบผิดหวังนิดนึงนะ ก็ไปดูคลิปกันเลยท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไป ก็นะครับเริ่มต้นที่อ่าขออันแรกเลยกัน ขอชุดใส่สบงและทรงพลังของผู้ชม เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนะผู้ชมครับ ใช้ส่วนลดได้นะผู้ชม ใช้ส่วนลดได้เหลือที่ใช้ส่วนลดหนึ่งร้อยเพชรจะเหลือที่หกร้อยห้าสิบเพชรนะผู้ชมครับ สามารถแยกชิ้นส่วนได้สามชิ้นนะผู้ชม ส่วนหัวก็จะเป็นอย่างนี้ แต่รู้ว่าส่วนหัวไม่มีใครใส่หรอก ทุกคนกะเอามาใส่กับชุดหัวโล้นนะผู้ชม <laughs> ชุดใส่สบงและทรงพลังนะครับ ประเทศนอกนะครับในเซิร์ฟนอกจะเป็นชุดโกโรโยนะครับผู้ชม แต่เซิร์ฟไทยอย่าได้ฝันนะผู้ชมครับเป็นชุดเสียตังค์นะครับท่านผู้ชมครับ เจ็ดร้อยกว่าเพชรเลยท่านผู้ชมบอกเลยว่า ราคาช่างสกัดชะกันมากท่านผู้ชมครับเพื่อเทียบกับชุดอื่นๆนะ ค่อนข้างจะเอาเรื่องเอ้ยแต่ก็ถูกอยู่นะถ้าเทียบกับชุดอื่นจริงมันน่าจะถูกกว่าหรือเปล่า พี่ไม่แน่ใจแต่ชุดแฟชั่นปกติพี่ไม่ค่อยได้ซื้อนะ น่าจะถูกกว่านะท่านผู้ชมน่าจะถูกกว่าชุดอื่นนะเป็นชุดแบบรวมนะ ถูกกว่าท่านผู้ชมครับถูกกว่าชุดอื่นนิดนึงก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้ท่านผู้ชมใส่สบงและทรงพลังนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเออ ขอไม่เอาแล้วท่านผู้ชมครับเป็นแพงเกินไปนะท่านผู้ชมครับสำหรับพี่นะก็นี่ท่านผู้ชมกล้ามทองท่านผู้ชมจริงๆเข้ามาท่านผู้ชมก็จะใช้การแลกท่านผู้ชมก็คือนี่ ก็พิมพ์เขียวหนึ่งอันต่อแล้วก็หินสามก้อนท่านผู้ชมสามารถแลกกล้ามทองได้แลกอันนี้ได้ท่านผู้ชม ธรรมดาได้นะผมมีของผู้หญิงแล้วตอนนั้นผมแลกผู้หญิงไว้เพราะว่าผมชอบท่านผู้ชมสีผู้หญิงนะส่วนนี้ของผู้ชายก็จะเป็นควันดำท่านผู้ชมแล้วก็พิเศษครับนี่เขาได้เพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาท่านผู้ชมก็คือเอฟเฟกต์พิเศษเมื่อสวมใส่ ลองใส่และลองเล่นดูท่านผู้ชมครับก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษท่านผู้ชมเมื่อก่อนไม่มีในฟังก์ชันเนี้ยที่ว่า เมื่อใส่ชุดนี้แล้วสามารถที่จะกดเอฟเฟกต์พิเศษในตัวละครได้น่าจะเป็นท่าเต้นหรืออะไรสักอย่างท่านผู้ชมของตัวละครที่ว่าเอ้ยของชุดชุดนี้ท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นชุดผู้ชายหรือชุดผู้หญิงนะครับสีทองคือสีที่สวยที่สุดนะในบรรดาชุดนี้ท่านผู้ชม ที่หลายคนอยากได้อยากได้สีผู้ชายท่านผู้ชมครับก็มาแล้วแต่คิดว่าหลายบาทหน่อยของผมมีพิมพ์เขียวหนึ่งอันพร้อมกับหินหนึ่งก้อนแล้วแต่ก็แลกไม่ได้ท่านผู้ชมแล้วก็แรบบิทก็ยังแลกได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าต้องไปหาพิมพ์เขียวเองท่านผู้ชมครับก็ ประมาณนั้นนี่เห็นเปล่าตู้อีโวก็ยังเป็นตู้อีโวของไฟท่านผู้ชมครับก็ ผมจะมาลองสุ่มให้ดูกันนะตอนนี้ผมมีอยู่สองร้อยยี่สิบสองเพชรท่านผู้ชมขอบคุณคนที่ กิจกรรมเนี้ยขอบคุณคนที่ใส่ชื่อผมด้วยนะแต่ว่ามันเต็มแล้วท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่คนที่ใส่มาให้นะท่านผู้ชมครับก็ ขอบคุณจริงแต่ว่าไม่ได้เพชรนะก็ไม่เป็นไร มาสุ่มกันดูเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้ จัดไปก่อนหกสิบเพชร ผมอยากได้หินอีกสักก้อนจะชุดดำไว้คุณผู้ชมครับ โอ้ตกใจคุณผู้ชมนึกว่าพิมพ์เขียวจะออกโหแบบ ใจหายเนี่ยอยู่ดีๆแบบมายิกยิกยิกอยู่ใกล้พิมพ์เขียวผมแบบตกใจคุณผู้ชมว่าพิมพ์เขียวออกมานี่ฮาเลยนะเนี่ย อ่า ไม่ออกคุณผู้ชมว่าผมว่าไม่ออกแน่ๆแต่หินมีน้อยมากคุณผู้ชมหินมีก้อนเดียวนี้โอกาสได้หินน้อยมากเลยเอ้าไปออกสิขั้นสูงนะคุณผู้ชม จบแล้วคุณผู้ชมครับ จบแล้ว มันจบลงแล้วส่วนชุดนี้ก็ได้ไปแล้วคุณผู้ชมครับก็ได้จากการที่น้องใส่ชื่อพี่พี่ก็เลยมาสุ่มได้ชุดนี้คุณผู้ชมก็ขอบคุณมากคุณผู้ชม ได้ชุดมาแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้คุณผู้ชมก็คือกล้ามทองนี่ก็คือบอกเลยว่า ต้อง คือแบบว่าอาจจะยากนิดนึงคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ้ยอยากได้จริงๆอ่ะก็เขากลับมาให้แล้วนะ ก็สุ่มกันได้คุณผู้ชมลองสุ่มกันได้ถามว่ากิจกรรมนี้อยู่กี่วันครับพี่อยู่แค่สามวันนะคุณผู้ชมครับอยู่แค่สามวันเท่านั้นมันก็จะไปนะคุณผู้ชมครับ ก็อย่าลืมนะครับรีบๆนะครับ สามารถใช้ตั๋วอีโวได้ไหมพี่ บอกได้เลยว่าใช้ไม่ได้ครับคุณผู้ชม ไม่มีรูปตั๋วอีโวขึ้นคือใช้เพชรเพียวๆนะครับ ไม่สามารถใช้ตั๋วอีโวในการสุ่มได้นะจ๊ะก็ถ้าเกิดใครสุ่มกิจกรรมนี้ต้องใช้เงินเอ้ยใช้เพชรล้วนๆนะครับคุณผู้ชม ก็ใช้เพชรมาสุ่มกันนะครับคุณผู้ชมครับสุ่มได้นะด้วยการใช้เพชรนะ ไม่สามารถใช้ตั๋วอีโวได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้ แล้วก็เราไปดูกันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์จริงๆผมชอบชุดนี้นะกางเกงสิทธิ์ขั้นสูงคุณผู้ชมแล้วก็
คือเป็นตำนาน
เสื้อกล้ามพี่แจ๊ดก็เข้ากับรองเท้าเปล่าดีนะผมว่าสวย แต่ก็อย่างว่าคุณผู้ชมเราจะไปดูนะครับคุณผู้ชม ทางด้านของชุดผู้หญิงกันผมว่าผมเคยใส่ให้ตัวไหนนี่แหละเออ ไม่ได้เตรียมไว้ด้วยเออเคลลี่ไปไหนละ
I love feeling the wind in my
โอเคคุณผู้ชมเราก็มาแต่งตัวให้เคลลี่ด้วยคุณผู้ชม เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงเอฟเฟกต์ที่เขาว่าเพิ่มขึ้นมาคุณผู้ชมเพราะเมื่อก่อนไม่มีชุดนี้ผมมีนานแล้วเนี่ยชุดผู้หญิงเนี่ย แต่เมื่อก่อนไม่มีเอฟเฟกต์คุณผู้ชมครับพอใส่ครบแล้วไหนดูซิ
Let's warm up.
ไหนอะ
Let's warm up.
ไหนอะ คืออะไรคุณผู้ชมเอฟเฟกต์คืออะไร มันมีเอฟเฟกต์ลูกเล่นอะไรเพิ่มคุณผู้ชมผมสงสัย ผมก็ใส่ทั้งชุด นะ
Let's warm up.
จะว่าท่าก็ไม่เห็นมีท่าอะไรเลยนะ เฮ้ยวันนี้วันอะไรนึกก่อนวันอังคารโอเคเขาเข้าโซนฟรีตายได้ ขอเข้าไปดูนิดนึงครับคุณผู้ชมเผื่อมันต้องเข้าไปในเกมถึงจะมีหรืออะไร เดี๋ยวผมเข้าฟรีตายไปดูก่อนคุณผู้ชม แต่ว่าตรงนั้นมันคิดว่ามันมีท่าใช่ไหมมันมีแบบเหมือนมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่าง แต่ผมสงสัยว่าเอฟเฟกต์อะไรถ้าว่าควันที่ตัวมันมีอยู่แล้วนะ ก็ไม่เห็นมีเอฟเฟกต์อะไรนี่ ท่าเต้นตรงกลางก็มีถ้าเป็นชุดไฮโตะเมื่อก่อนไฮโตะคุณผู้ชมถ้าใส่ครบชุดมันจะมีท่าเต้นของไฮโตะตรงกลางแต่ว่า ไม่มีคุณผู้ชมไม่เห็นมีอะไรเลย หรือมันจะเกิดขึ้นตอนเรายิง ใช่เหรอ เหมือนไม่มีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปเทียบชุดไฮยาโตะให้ดูนะท่านผู้ชมครับสำหรับชุดไฮยาโตะนะ เพราะเมื่อก่อนผมซื้อไว้พันเพชรหรือเปล่า ผมว่าผมซื้อนะ ตัวหลักปะวะตัวหลัก ถ้าเป็นชุดไฮยาโตะอ่ะคือแบบถ้าเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าพิเศษท่านผู้ชมเนี่ยไฮยาโตะเนี่ย
Everything for the family.
แป๊บนึงครับ ใส่ชุดตัวเองอะไฮยาโตะ นี่ท่านผู้ชมชุดคารัมคำเอ้าไม่ใช่ อย่างไฮยาโตะเนี่ยถ้าเกิดใส่ชุดเป็นชุดของไฮยาโตะเองท่านผู้ชมว่ามันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษท่านผู้ชมก็คือมีท่า เป็นท่าพิเศษเฉพาะตัวท่านผู้ชมที่ใส่ท่านผู้ชมก็คือแบบว่าเนี่ย แป๊บนึง เออทรงหัวไม่ใช่
Time to slice and dice.
ไม่มีแล้ว หรือเพราะว่าใส่อาวุธอยู่ด้วยต้องถอดอาวุธออกก่อนป่ะ เมื่อก่อนตอนนั้นผมใส่ชุดไฮยาโตะผมจำได้ว่ามันจะมีท่าที่ว่าไฮยาโตะจะเตะกระป๋องแล้วก็ฟันท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองถอดหมัดก่อน โอเคไม่แสดงล็อบบี้แล้วก็ ทองส่วนหัวถอดด้วย เอาให้แบบว่าเป็นแบบจริงๆจังๆนะท่านผู้ชมมา
Time to slice and dice.
ก็ไม่มีนะ เนี่ยท่าเนี้ยเมื่อก่อนมันกดใช้ได้ตอนไปอยู่ตรงหน้าล็อบบี้ท่านผู้ชม เมื่อก่อนผมจำได้ว่าไฮยาโตะเคยกดใช้ได้ท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดใส่ครบชุดอะ มันจะเป็นท่าพิเศษขึ้นมาตรงกลางนะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มี ก็ไม่มีเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับ ก็ไม่มี สรุปมันเอฟเฟกต์พิเศษคืออะไร ผมอยากรู้คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปทีคุณผู้ชม คือผมอยากรู้เอฟเฟกต์พิเศษมาก คือผมมีแต่ผมไม่รู้เอฟเฟกต์พิเศษคืออะไร มันใช้ยังไงเอฟเฟกต์พิเศษ เพราะเขาบอกว่าเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ย ทุกอันเลยคุณผู้ชมเนี่ยอันที่ผมมีด้วยนี้ เอฟเฟกต์พิเศษเมื่อสวมใส่ ลองใส่และลงเล่นดูเลย มันคือเอฟเฟกต์อะไรคุณผู้ชมเมื่อสวมใส่ผมก็สวมใส่แล้วไม่เห็น มีเอฟเฟกต์พิเศษเมื่อสังหาร อ๋อ มีเอฟเฟกต์พิเศษตอนสังหารท่านผู้ชมครับ ก็คือจะมีเอฟเฟกต์ให้ตอนสังหารท่านผู้ชมก็ จริงๆเล่นในโทรศัพท์คือเสียงมันจะแตกๆท่านผู้ชมครับผมเลย ไม่ค่อยแน่ใจว่าผมจะรีวิวดีไหม แต่เป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเผื่อท่านผู้ชมอยากรู้ว่า
I love feeling the wind in my hair.
มันเป็นยังไง เอาจริงผมก็อยาก รู้แต่ผมขอลดเสียงท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิด คือผมเล่นในโทรศัพท์ โทรศัพท์ผมไม่ได้ใส่หูฟังถ้าเกิด คือแบบถ้ายิงท่าอะไรมันจะมีเสียงแบบว่า ซ่าๆออกท่านผู้ชมเหมือนลำโพงแตกอะไรอย่างงี้ ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าโซนฟรีสไตล์ผู้ชมลองไปยิงคนดูว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ยังไงท่านผู้ชมครับ ถ้าไก่กายอาราเล่ยังไงก็ขออภัยด้วยท่านผู้ชมครับ เพราะว่าผมไม่ได้จับนานแล้ว บอกเลยว่าไก่แน่ๆ เออว่าแต่ปืนอยู่ตรงไหน และอย่างโซนนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าท่านผู้ชม แล้วก็บอกก่อนท่านผู้ชมว่าผมอัดตัวนะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้อเฮ้อจะคาดหวังเอ้ยป่านนท์อัดตัวได้ไงป่านนท์ต้องอัดหัวดิต้องยิงหัวโชว์ดิอะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชม ฝันไปเถอะครับท่านผู้ชม อะไรวะนะ ท่านผู้ชมทำไมมันเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม ทำไมปีกขาวมันเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมเฮ้ย มันใช่เหรอ อะไรปีกขาว มันบั๊กหรือยังไงครับท่านผู้ชมผมไม่เข้าใจทำไมปีกขาวเป็นอย่างนั้น ขอดูปีกหนึ่งอ่ะ โอเคปีกหนึ่งขึ้น ปีกสอง ปีกปีกสาม ทำไมปีกสามเป็นอย่างนี้ ดูนะปีกสอง ปีกสองอยู่อย่างนี้ท่านผู้ชมครับดูแต่ปีกสาม ปีกสามอยู่อย่างนี้ เออ จีครับผมเสียไปเป็นพันเพชรเลยนะครับ ปีกเนี้ยเสียเป็นพันนะครับมันไม่ใช่บาทสองบาทนะครับ ทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โหโซนเฟียตายใหม่ครับคุณผู้ชมไม่เออเงียบกิ๊บ มีคนปะเนี่ย ขอยิงหน่อยเพื่อนเรียบร้อยครับตายไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เอฟเฟกต์อะไรไม่เห็นมีเลย เห็นเอฟเฟกต์แล้วปะ ผมไม่เห็นเอฟเฟกต์นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองดูอีกที ฮัลโหลโจโจอยู่ไหนเอ่ย เพื่อนเพื่อนมาให้เรายิงก่อนเพื่อนเพื่อนไปไหน แน่อยู่หลังอะหลบก่อนหลบก่อน โคโน่เฮือ โกงอะสิฮึฮึฮึ อ้าวตายไปแล้ว โดนระยะไกลยิงคุณผู้ชมแต่ผมยังไม่เห็นเอฟเฟกต์อะผมสงสัยเอฟเฟกต์มากเลย เออตายก่อนคุณผู้ชมครับ ผมอยากเห็นเอฟเฟกต์อะตอนที่ยิงได้มันคือเอฟเฟกต์อะไร เออโดนยิงตายก่อน อ้าวตายไปซะแล้ว ไม่ถึง ก็ไม่เห็นเอฟเฟกต์อะไรขึ้นเลย โอ้ โดนหลอกครับผู้ชมไปดีกว่าคุณผู้ชมครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นเลยครับคุณผู้ชมตอนยิง นึกว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรให้เห็นคุณผู้ชมก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะแต่ปีก bug ด้วยคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะลองไปสุ่มดูได้คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นชุดผู้หญิงชุดผู้ชายก็สวยคุณผู้ชมอันนี้เป็นชุดที่ผมแลกมานานแล้วตั้งแต่ตอนแรกที่ผมแลกคุณผู้ชมตั้งแต่ได้ฟรีคุณผู้ชมครับแต่หลักๆสวยสุดก็จะเป็นสีทองคุณผู้ชมนะที่ทุกคนอยากได้นะก็จะเป็นสีทองคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่สีทองนี่คือแบบ บ่งบอกถึงการมีตังค์นะครับแล้วเป็นสายเติมคุณผู้ชมก็ ลองสุ่มกันดูได้คุณผู้ชมครับผมพอแค่นี้แหละไปละบ๊ายบายคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หมดไปแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมครับแต่ผม อยากได้สุดคือชุดใส่สบงแล้วทรงพลังอ่ะแต่คือแบบ แพงเวอร์คุณผู้ชมแบบเจ็ดร้อยเพชร เปล่ามันคือชุด กรีซ อันดงนะครับคุณผู้ชมก็คือเป็นชุดของเทพกรีกนะคุณผู้ชมเป็นชุดของเทพกรีกแต่ว่ามันเหมือนสบงพระเขาก็เลยเรียกว่าใส่สบงแล้วทรงพลังคุณผู้ชมถ้าเกิดเอามาใส่กับหมวกเอ้ยหัวใส่ตามาแล้วก็รองเท้านี่ บอกเลยว่าใช่เลยคุณผู้ชมครับ นี่แหละใส่สบงแล้วทรงพลังของจริง <laughs> ก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมครับผมไปแล้วพอแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมแต่ผมชอบชุดไต่น้อยอันนี้มากกว่าคุณผู้ชมครับเสื้อกล้ามพี่แจ๊ดก็ยังสวยนะเข้ากางเกงนี่ดี ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วถ้าเกิดใครรู้แล้วว่าเอฟเฟกต์คืออะไรฝากคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปหน่อยนะครับคุณผู้ชม ไปละ